บุกทลายซาลอนเจ็ก สถานบริการครบวงจร RCA ที่มีทุกอย่างยกเว้นใบอนุญาต ตำรวจสน.มักกะสันร่วมกันบุกทลายซาลอนเจ็ก สถานบริการครบวงจรย่าน RCA โดยเปิดให้บริการกับลูกค้าชาวต่างชาติ ในลักษณะศัลยกรรม นวด สปา จึงได้ดำเนินการสืบสวน เพื่อทำการตรวจค้น จับกุมผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย เกรงว่าจะเป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ตำรวจสนธิกำลังกันเข้าตรวจค้นร้าน YF Salon แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวางกรุงเทพ ซึ่งเป็นสถานที่บริการด้านสุขภาพแบบครบเครื่อง โดยจับกุมผู้ต้องหาได้ 7 ราย 1. มิสซิสเลนแซมี่ อายุ 42 ปี สัญชาติจีน ถูกแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. มิสซิสเวน ชึง อายุ 28 ปี สัญชาติจีน เป็นพนักงานแคชเชียร์ คนที่ 3 มิสซิสเกาเจน อายุ 44 สัญชาติจีน อันนี้นวดเท้า คนที่ 4 นางสาวหอม อายุ 18 ปี ชาวไทยใหญ่ เป็นพนักงานสระผม คนที่ 5 นางสาวหมูแดง อายุ 19 ปี ชาวไทยใหญ่ พนักงานสระผม คนที่ 6 นางสาวคำแก้ว อายุ 20 ปี ชาวไทยใหญ่ เป็นพนักงานสระผม คนที่ 7 นางสาวจันทการ อายุ 19 ปี ชาวไทยใหญ่ พนักงานแคชเชียร์ มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน และกระทำความผิดเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย โดยไม่ได้รับอนุญาต และเป็นบุคคลต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่ได้ทำได้ ในชั้นจับกุมสาวจีนเจ้าของร้านรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าไม่เคยมีการขออนุญาตใดๆเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เพราะประเทศจีนคู่แข่งเยอะ มาเปิดในประเทศไทยน่าจะสามารถทำกำไรได้ดีกว่า ส่วนหมอที่มาฉีดหน้าให้กับลูกค้าไม่ใช่หมอจริงๆ โดยชุดกล่าวที่หมอสวมนั้นก็สั่งซื้อมาจากเถาเป่า หลังจากจับกุมได้ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนที่สน.มักกะสันดำเนินคดีต่อไป